มาเพิ่มอีกครับรู้เรื่อง combo ไปอีก combo ไปอีกรู้เรื่องจะดอกนี้โอ้โหมา20,000รู้เรื่องพี่ไอ้ฟ้ามาดอกนี้รู้เรื่องจะไป140,000เอาละจ้างานนี้โอ้โหเงินรางวัลก้อนโต super mega 160,000
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุก ไม่ได้มีเจตนาโฆษณาเชิญชวน ไม่เหมาะกับผู้ชมอายุต่ำกว่า 18 ปี
สวัสดีครับวันนี้ไปเล่นเกมสาวถ้ำกันนะพี่นะกับงบ2,000นะจ๊ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้จะแตกง่ายแค่ไหนนะครับผม จัดไปสวยๆพี่ ไปจ้า ไปครับต้องมีมาเพิ่ม combo ไปดอกนี้แล้วมากันต่อหรือเปล่ามากันต่อเจมาดอกนี้คิวแถวแรกไม่มาพี่ โอ้โห545ได้อยู่นะจ๊ะ ไปจ้า ต้องมีมาเพิ่มหน่อยจริงๆ โอ้ยเกือบ โอ้ยเกือบ มาจ้ะพี่ combo ไป ดอกนี้โอ้ยเกือบ มาครับสวยงาม ลงเพิ่มนั่นแหละ combo มาอีกชมพูลูกพ่อแถวแรกเลย แถวแรกไอ้ม่วงไอ้ม่วง เฮ้ยชมพูถูกแล้วไปอ่ะ มาสวยงามตอนนี้ก็บวกมานะครับพี่ๆไม่บวกเลยนะครับติดลบอยู่ด้วย ไปจ้ะเดี๋ยวละร้อย เป็นละร้อยแน่นิ่งเงียบกริบ ยังเงียบอยู่ มาเพิ่มหน่อยเว้ยเฮ้ย มาเพิ่มหน่อยโอ้ยเกือบ สวยงาม ไปต่อจ้า combo อีกสวยๆพี่ๆดอกนี้ รู้เรื่อง คิวมาโอ้โหคิวไม่มาแต่ได้ combo เหมือนกันอ้าวคิวมาแล้วพี่ๆดอกนี้สวย ไปต่อจ้า ลงเพิ่มอีกจ้าโอ้โห รอลุ้นแล้วดอกนี้โอ้ยแตกต่อเอมาแถวแรกลูกพ่อเอไม่มาแต่เป็น10มาแทนและเอมาแล้วแตกไปดีดอกนี้ โอ้โหไหลยาวๆไหลยาวๆ สุดจัด2,000 เอ้ย23,000 super mega ไปครับ โอ้โหเกือบ ได้แค่เกือบนะพี่นะ ไปครับรอลุ้นแล้วดอกนี้ ยังไม่มา อ้าวมาแล้วสวยงาม มากันเพิ่มรู้เรื่อง ดอกนี้จัดไป combo ไปอีก เอาจัด ไปจัดเด็ด200กันต่อเลย รู้เรื่อง สวยจ้า combo ไปจ้า ดอกนี้มารู้เรื่องจ้า สวย รู้เรื่องก็ต้องเครื่องไปดิ โอ้โห 1,300ไปจ้าเบ็ด400กันต่อ เงียบกริบว่ะ เอามาแล้วดอกนี้รู้เรื่องจ้า เคลงเพิ่มสวยงาม มาเพิ่มอีกครับรู้เรื่อง combo อีก combo อีกรู้เรื่องจะดอกนี้โอ้โหมา20,000รู้เรื่องพี่ไอ้ฟ้ามาดอกนี้รู้เรื่องจับไป140,000เอาละจ้างานนี้โอ้โหเงินรางวัลก้อนโต super mega 167,000ของแท้แน่นอน ไปครับกับงบ 2,000นะพี่นะ แล้วลองกันเพิ่มสวย สวยจะสวยสวยจะสวยพี่ combo ไป 201,000นะครับบวกมาตอนนี้นะพี่นะ เอาเรื่องจ้ารู้เรื่องจ้าแล้วไปกันอีกสวยๆงามๆเลยไหลยาวๆพี่ดอกนี้ 13,000นะครับผม โอ้โหไปเบ็ดละพันกันต่อ มาจ้า ลงกันเพิ่มสวยงาม combo ไปอีกเอมาแถวแรกนั่นแหละสวยพี่ๆและไอ้ม่วงมาต่อรู้เรื่องดอกนี้โอ้โห ไปต่อจ้าอู้รู้เรื่องจ้า ลงเพิ่มหรือเปล่าโอ้โหไม่มีมาแล้ววิ่งเงินรางวัลก้อนต่อไปดอกนี้เท่าไหร่เอ่ย 166,000นะครับผมเอาเป็นว่าวันนี้ก็ร้านที่ 367,000แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมกันด้วยสวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ